Brand Inside Podcast. It's what you're listening to.
สี่เรื่องที่ผู้ประกอบการควรรู้ช่วงโควิด สิบเก้า สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Brand Inside Podcast นะครับ มีผมเม็ดคุงนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเมธเมธนะครับ เอ่อ อันนี้เราเป็นเรียกว่าเป็น Brand Inside Podcast from Home นะครับ ก็คือเมธเมธเมธคุงกับผมเนี่ยอยู่กันคนละบ้านอยู่แล้ว แล้วเราก็ไม่ได้เจอหน้ากันมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ ดังนั้นการอัดพอดแคสต์ครั้งนี้เนี่ย ถ้ามันมีเสียงอะไรที่มันแบบผิดพลาดหรือว่าติดขัดบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่างที่เมธบอกว่า วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องสี่เรื่องที่ผู้ประกอบการธุรกิจควรรู้เนี่ย เป็นอะไรยังไงบ้างครับ
McKinsey นะครับ เป็นบริษัทที่ปรึกษาทางธุรกิจชื่อดังระดับโลกได้ออกแบบ อ่า ประมาณว่าออกรายงานของเขาอะว่าแบบเนี่ยช่วงเนี้ยผู้ประกอบการอะประสบปัญหาอะไร แล้วเขาก็แบบบอกวิธีการแก้ปัญหาหรือวิธีการรับมือในในธุรกิจช่วงเนี้ย ก็เลยคิดว่าแบบเนี่ยน่าสนใจดี ก็เลยเอามาแชร์กัน
ก็เรียกว่าเผื่อเอาไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับธุรกิจของตัวเองได้ สี่เรื่องมีอะไรบ้างครับ
สี่เรื่องก็คือข้อหนึ่งก็คือว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในช่วงที่เกิดโควิด สิบเก้า เนี่ย ข้อที่สองก็คือว่าทำยังไงให้บริษัทยืดหยุ่นแบบดำเนินธุรกิจแบบยืดหยุ่นหลังจากที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปแล้ว ข้อที่สามก็คือว่าเราจะฟื้นบริษัทให้ดำเนินดำเนินธุรกิจปกติหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ยังไงแล้วก็ข้อที่สี่ก็คือว่าคิดใหม่ทำใหม่ว่าหลังวิกฤตเนี้ยเราต้องคิดเรื่องอะไรกันบ้าง
ก็เรียกว่าฟังแล้วน่าจะเป็นเรื่องที่ผู้ประกอบการธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ่ในบ้านเราเนี่ยน่าจะต้องเรียนรู้แล้วก็เตรียมตัวให้ให้ดีเลยนะอ่าดังนั้นเมธคุงเริ่มเลยครับไงข้อหนึ่งนี่เมื่อกี้ไงแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะช่วงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ธุรกิจแบบพบกับปัญหาโควิดก็คืออย่างที่เรารู้ก็คือว่ามันเป็นวิกฤตที่อยู่ดีๆก็คือระเบิดตู้มขึ้นมาเลย แล้วเสร็จแล้วก็คือว่าหลายๆหลายๆธุรกิจหลายๆผู้ประกอบการอะรับมือไม่ทัน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของอะการจัดการในบริษัทเรื่องของแรงงาน เรื่องของ supply chain อะเรื่องสินค้าการผลิตทุกๆอย่างอะว่าแบบหรือคู่ค้าทางธุรกิจหรือแม้แต่ตัวลูกค้าเอง แล้วก็ทำยังไงที่จะแบบว่าให้บริษัทแบบไม่ให้เกิดช็อคของบริษัทขึ้นมา เพื่อที่จะป้องกันว่าแบบไม่ให้ธุรกิจเจ๊ง
คือพอฟังอย่างนี้แล้วก็พอนึกภาพออกเพราะว่า หลายคนจะบ่น หรือว่าพูดกันมากนะว่านี่มันเพิ่งจบเดือนสามไปเองเหรอคือเพิ่งจบเดือนมีนาไปเองปีสองพันยี่สิบเนี่ยที่เราอยู่กันมาเนี่ยครับเพิ่งเพิ่งเริ่มจากเดือนมกราคมกุมภามีนาได้ได้สามเดือนแต่ปรากฏว่า รู้สึกว่ามันมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะแยะแล้วก็ถาโถมเข้ามาพอสมควรนะโดยเฉพาะอย่างโควิดในโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เนี่ย เอาจริงๆมันเพิ่งเกิดในช่วงแค่ประมาณไม่ถึงสองเดือนนี้เอง สำหรับที่เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
แล้วแล้วอย่างนี้
ก็
การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต้องต้องทำยังไงบ้างในในรายงาน McKinsey ว่ายังไงบ้างครับ
อ่ะในรายงานก็จะพูดถึงเรื่องใหญ่ๆก็คือเรื่องอ่ะ เรื่องของพนักงาน ก็คือเช่นอ่ะเรารู้กันว่าตอนเนี้ยโควิด สิบเก้า มันแพร่ระบาดไปแบบ หลายๆออฟฟิศก็เริ่มก็มีพนักงานเนี่ยประสบแบบว่าติดติดเชื้อ ตัวนี้เข้าไปอ่ะ ทำให้แบบว่าหลายๆแผนกก็คือต้อง ย้าย ย้ายแรงย้ายแรงงานกลับไปทำงานที่บ้านอ่ะถ้าเป็นผู้ประกอบการขนาดแบบ ออฟฟิศแบบขนาดไม่ไม่ใหญ่มากเงี้ยก็คือว่า ก็ยังยังมีความที่แบบว่าคล่องตัวในการจัดการอะไรเงี้ย แต่เรื่องสำคัญที่ McKinsey เน้นก็คือว่า เรื่องของการปรับเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนโครงสร้างของพนักงานบางทีก็คือว่าต้องทำให้แบบว่า เมื่อเมื่อกลับไปทำงานที่ที่บ้านเนี่ยคือเรื่องของ อะไรอะโครงสร้างทีมหรือ โครงสร้างต่างๆมันต้อง มันต้องบริหารให้ มีความกระชับฉับไวมากขึ้นข้อที่สองก็คือว่า เมื่อเมื่อทำงานที่บ้านอ่ะก็คือว่า มันกฎที่แบบว่ากฎเกณฑ์ต่างๆที่ใช้ในออฟฟิศอ่ะก็คือว่าบางทีอาจจะใช้ไม่ได้ก็ต้องแบบว่า ต้องต้องแบบมาคุยกันว่าเฮ้ยต้องทำยังไงอะไรไงบางออฟฟิศแบบอาจจะต้องแบบวิดีโอคุยกันทุกเช้าหรือว่ายังไงเพื่อสื่อสารกัน แล้วข้อที่สามก็คือว่าต้อง สื่อสารกันบ่อยๆ แล้วก็มีความเป็นมืออาชีพแล้วก็อย่างน้อยๆก็อีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือว่า เออต้องมีความแบบเห็นอกเห็นใจด้วยกันข้อที่สี่ก็คือ ใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์อย่างเช่นแบบการประชุมออนไลน์อย่างเงี้ยหรือหรือการแบบติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกัน แล้วก็เรื่องของแบบว่าการทำงานเงี้ยก็ก็ต้องแบบ ก็ต้องมีคอมมิตเมนต์หรือว่าคือทำงานให้ได้ตามปกติมากที่สุดอะเท่าที่จะเป็นไปได้
ก็เท่าที่ฟังมานี่ก็ เชื่อว่าหลายๆบริษัทก็คือทำแล้ว แต่ว่าบางทีอาจจะยังไม่ครบ หรือว่าอาจจะต้องเจอผลกระทบอยู่พอสมควรนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่น อ่ะ ยกตัวอย่างอย่างแค่อย่าง Brand Inside เราอย่างเงี้ย คือโชคดีที่เราเป็นมีความเป็นนักข่าวอยู่แล้ว เราอาจจะเข้าออฟฟิศน้อย ไม่ได้เข้าบ่อยอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนมาเป็นทำงานจากบ้านซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าเราก็ใช้วิธีการ ประชุมวิดีโอคอลเนาะ ประชุม conference กันแบบรวมหลายๆคนเลย หรือว่าอาจจะเป็นประชุมแยกทีมก็แล้วแต่ ก็คือ มี มีเครื่องมืออยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Zoom ใช่ไหม หรือว่า Google Meeting อ่า หรือว่าจะเป็นเครื่องมืออื่นๆอีกเยอะแยะเลย Skype หรือว่า Discord อย่างเงี้ย ก็ยังพอใช้งานได้ เรียกว่า บริษัททั้งหลายต้อง ต้องแบ่งหน้าที่ให้ชัดเจน แล้วก็เขาเรียกว่าปรับตัวไม่ให้แบบพนักงานทำงานจากบ้านเนาะ อันเมื่อกี้ที่ว่ามันก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าใช่ไหมอ่า
ใช่แล้วก็เรื่องของเรื่องที่เกี่ยวกับคนอ่ะแล้วอันที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับ อ่า supply chain ทางด้านการผลิตถ้าบริษัททางด้านการผลิตเนี้ยก็จะแบบว่า ต้องติดต่อสื่อสารกับ กับผู้ผลิตที่แบบว่าอ่าเป็นคู่ค้าของเราอะไรแบบเนี้ยก็คือว่า เนี่ยหมายถึงว่าแบบของที่ผลิตตอนนี้แบบส่งไปได้ถึงไหนอะไรยังไงอ่าติดเรื่อง การขนส่งหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ยก็คือว่า ต้องคุยกันมาก คือเหมือนนะคะ McKinsey เน้นย้ำว่าแบบเหมือนว่า ตั้งแต่สถานการณ์ในประเทศจีนที่เกิดโควิด สิบเก้า อ่ะมันทำให้เกิด คือไปสามารถไปฟังในพอดแคสต์ตอนที่แล้วได้แต่ก็คือว่าเหมือนที่จะเน้นสำคัญก็คือว่า ทำยังไงให้แบบว่าธุรกิจยังไปได้แล้ว supply chain อ่ะ สามารถแบบว่าทำให้บริษัทเราอ่ะถ้าเป็นบริษัททางด้านการผลิตสินค้าเงี้ยคือสามารถยังรันต่อไปได้ไหมหรือว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์เงี้ยเรามีอะไรทดแทนได้หรือเปล่าอ่าประมาณนี้
อืม ก็ ก็ถือว่าจริงนะครับ เพราะว่า อย่างคุยเรื่องผลกระทบของโควิด สิบเก้า ไปเมื่อครั้งที่แล้วกับเมธคุงเนาะ ว่าเวลาที่ จีนเขาไม่สามารถขนเรื่องของการขนส่งอะ เรื่องของโลจิสติกที่เวลามันมีปัญหาเนี่ย supply chain มันไม่มาที่บริษัท หรือตอนนี้เราจะเห็นหลายๆบริษัทในประเทศไทยที่เป็นอย่างเช่นโรงงานรถยนต์เนี่ยที่ไม่สามารถผลิตรถยนต์ได้เพราะว่า supply chain ไม่มาขาดวัตถุดิบขาดอะไหล่ขาดอะไรอย่างเงี้ยขาดขาด auto part ก็ถือว่ากระทบพอสมควรเลยอืม
อ่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงอ่ะมันจะมีสองเรื่องสุดท้ายงั้นจะได้แบบยิงยาวไปเลยก็คือ เรื่องที่สามก็คือเรื่องของลูกค้าเอ่อ McKinsey ก็แนะนำว่าให้ธุรกิจแต่ธุรกิจอ่ะดูว่า ลูกค้ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่สำคัญที่สุดแล้ว มีคุณค่าต่อธุรกิจของเรามากที่สุด แล้วก็ เรื่องที่สองก็คือว่า ทำยังไงที่แบบว่าเราสามารถที่จะ มี engagement กับลูกค้าของเราให้ได้อะไรแบบเนี้ย ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่า อย่างที่เรารู้กันว่าลูกค้าก็คือหนึ่งในที่เป็นแบบอะไรอะผู้มีอุปการะคุณกับเราอย่างมากไม่ว่าจะเป็นยามที่ธุรกิจปกติหรือว่าธุรกิจกำลังเกิดวิกฤตเช่นกันอะ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือว่า McKinsey มองว่าสำคัญมากๆซึ่ง ซึ่งส่วนตัวก็เห็นด้วยก็คือเรื่องของสภาพคล่องของธุรกิจ ก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากเกิดโควิด สิบเก้า ก็คือว่าแน่นอนว่า รายได้บริษัทลดลงลดลงแบบหลายๆบริษัทคือลดลงแบบอย่างต่ำๆคือ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าทำยังไงก็ได้ที่จะทำให้สภาพคล่อง มีให้ได้มากที่สุดก็คือ McKinsey ได้บอกว่าต้องเข้าใจสถานการณ์ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็อันที่สองก็คือว่า ต้องเข้าใจก่อนว่า เงินสดของธุรกิจเราตอนนี้อยู่ได้ถึงไหน แล้วก็อะไรที่ไม่จำเป็นก็คือว่า ก็ต้องลดค่าใช้จ่าย แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ ที่คิดว่า น่าจะมาใช้กับธุรกิจไทยมากที่สุดก็คือว่าจริงๆอ่ะบริษัททั้งหลายอ่ะคือต้องต้อง projection แล้วว่าแบบ ไม่ใช่ดู Cash flow แบบ แค่รายอาทิตย์อ่ะคือ McKinsey แนะนำว่าให้ดูไปแบบ ดูระดับแบบ สามสี่ อาทิตย์ขึ้นไปด้วยซ้ำ หรือจริงๆอ่ะคือระดับแบบสามเดือนด้วยซ้ำว่า
ผมว่าดีไม่ดีอาจจะต้องดูมากกว่าสามเดือนด้วย เพราะว่าถ้าเราประเมินสถานการณ์เขาเรียกว่าไง ดีสุดกับแย่สุดเนี่ย ถ้าแย่สุดที่โควิดมันลากยาวจนถึงสิ้นปีอย่างเงี้ย คุณก็ต้องรู้แล้วว่า เอ้ย บริษัทเรามันจะไหวได้แค่ไหนยังไงบ้าง
อะไรที่ไม่จำเป็นก็ต้องก็ต้อง ก็ก็ต้องลดคอร์สแล้วก็หาวิธีซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันในเรื่องข้อสอง
อ่ะ อันนี้เดี๋ยวขอเสริมเมธคุง
ว่า เราจะยืดหยุ่นยังไง
เสริมเมธคุงนิดนึงแล้วกันว่า หลายๆบริษัทตอนนี้ที่ต้องเจอแล้วนะครับ ก็คือที่พนักงานเจอก็คืออย่างเช่นการจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นการลดเงินเดือน หรือว่า อาจจะลงไปถึงการที่ เอ่อ เขาเรียกว่างดจ่ายเงินเดือน หรือว่าอาจจะต้องเลิกจ้างไปเลยก็แล้วแต่ สาระสำคัญ ประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะบอกผู้ประกอบการก็คือว่าช่วยบอกล่วงหน้า มันก็คือตามที่เมธคุงบอกไปแกว่า ถ้าคุณมีการ projection ก็คือคาดการณ์อนาคตหรือก็ ที่ดีอ่ะ อย่างน้อยคุณจะได้บอกพนักงานคุณได้ล่วงหน้าสักนิดนึงว่า อ่า เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย หรืออีกสองเดือนข้างหน้า หรืออีกสามเดือนข้างหน้า ผมว่าก็อย่างน้อยก็ยัง ก็ยังดีกว่าบอกกระทันหันนะ อ่ะ อันนี้ก็คือทั้งหมดก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเราจะมาข้อสองกัน อ่าข้อที่สองก็คือเรื่องของความยืดหยุ่น ก็คือความยืดหยุ่นก็คืออ่า มันก็มีความ flexible นะแล้วก็ข้อที่แล้วก็ McKinsey เน้นอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของความรวดเร็วปรับตัวให้ รวดเร็ว โดย สิ่งที่เน้นย้ำของ McKinsey ก็คือว่าต้องดูว่าแบบ เออวิธีไหนที่จะทำให้บริษัทเราอยู่รอดแบบในช่วงเนี้ยหลังจากหลังจากเกิดช็อคของวิกฤตวิกฤตบริษัทเราไปแล้ว ว่ามันจะมีแผนยังไงก็ McKinsey บอกมาหกเรื่องสำคัญก็คือข้อหนึ่งก็คือว่าดูก่อนว่าหลังจากเนี้ยความเสี่ยงสำคัญของของบริษัทเราอ่ะมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพเศรษฐกิจเรื่องอุตสาหกรรมที่เราเราอยู่ในอุตสาหกรรมนั้นหรือว่าต้องมาพิจารณาว่าอ้าวแล้วเกิดเกิดโควิด สิบเก้า ไปแล้วเนี่ยก็คือผลกระทบกับธุรกิจเราอะคืออะไรบ้างข้อที่สองก็คือว่าถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์ต่างๆในในธุรกิจเราอะให้ทำ scenario ขึ้นมาว่าอันไหนมีความเป็นไปได้มากที่สุดข้อที่สามก็คือให้ทดลองทำ stress test ว่าเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าเศรษฐกิจถดถอยจริงๆหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับทางธุรกิจของเราอะธุรกิจของเราอะมันจะสามารถอยู่ได้นานแค่ไหนหลังหลังหลังจากแบบว่าเกิดโควิด สิบเก้า ไปแล้วข้อที่สี่ก็คือว่าต้องดูว่าตอนนี้บริษัทของเราอะมีสินค้าคงคลังหรือมีมีการลงทุนในในส่วนไหนบ้างหรือเปล่าที่มันจะสร้างความเสี่ยงหรือหรือว่าอ่าเราทำอะไรกับมันได้ไหมข้อที่ห้าก็คือว่าเออถ้าเป็นแบบบริษัทใหญ่ๆอาจจะต้องถึงกับตั้งวอลลุ่มขึ้นมาเพื่อดูว่าเราสามารถจะเพิ่มแบบว่ากระแสเงินสดในช่วงนี้ได้ยังไงลดค่าใช้จ่ายได้ตรงไหนแล้วอาจจะปรึกษาหารือว่าความเสี่ยงของเราในอนาคตคืออะไรเพื่อที่จะได้แก้ปัญหาได้ทันท่วงที
อันนี้คือเรื่องของความยืดหยุ่นของบริษัท
ใช่ในช่วงที่แบบว่าหลังจากเกิดโควิดแล้วที่ที่ไม่ใช่ช่วงที่แบบว่าธุรกิจช็อกเหมือนปลาช็อกน้ำอะว่าแบบเอ้ยช็อกแล้วทำอะไรไม่ถูกแต่ช่วงนี้คือเหมือนนะครับว่าเรารู้แล้วว่าเกิดโควิด สิบเก้า แต่เราจะทำยังไงให้ธุรกิจเรายืดระยะออกไปได้
อันนี้ก็แล้วไงไปข้อสามต่อกันเลย ข้อสามนี่คือยังไงครับ
อ่าข้อสามก็คือว่าทำยังไงที่จะทำให้แบบธุรกิจของเราอะกลับมาในเป็นปกติได้หลังจากที่เกิดโควิด สิบเก้า มาแล้วก็คือข้อหนึ่งก็คือว่าปกป้องพนักงานของเราเช็คดูว่าเออพนักงานแบบว่ามีสุขภาพโอเคไหมว่าเป็นยังไงแล้วก็ อันที่สองก็คือว่า ดูความเสี่ยงของของอะไรอะตำแหน่งหน้าที่ของพนักงานว่าแบบเป็นยังไงบ้างว่ามีความเสี่ยงอะไรหรือเปล่า ข้อที่สามสำคัญมากถ้าเป็นแบบบริษัทสำหรับการผลิตก็คือว่า เรื่องของทำยังไงที่จะให้แบบว่า supply chain ของบริษัทเราอะกลับมาหรือว่ากิจการถ้าเป็นกิจการอย่างเล็กๆอย่างเช่นร้านอาหารเนี่ยก็คือว่าเนี่ยแบบสั่งผักสั่งหมูมาอย่างเงี้ยก็คือทำยังไงให้แบบธุรกิจของเรากลับมาได้ไวที่สุด
อ๋อ เอ่อ ก็เท่าที่ฟังมาดูแล้วเนี่ย ก็พอนึกภาพออกนะครับว่า McKinsey พยายามจะให้สัญญาณกับเรานะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรียกว่าโควิดน่าจะ จบหรือใกล้จบ ก็คือให้ดูว่า เอ่อ จำนวนผู้ป่วยลดลงหรือยัง หรือว่ามีการ หยุดแพร่กระจายของเชื้อแล้ว หรือว่า โอเค รวมถึงเรื่องของวัคซีนใช่ไหมครับ เรื่องยายารักษาวัคซีนที่ผลิตออกมา เมธคุงมองว่า ต้องถามว่าเมธคุงมองว่ายังไงว่าไอ้เรื่องโควิดเนี่ยมันจะมาสร้างแบบเขาเรียกว่า จะบอกว่ามา set zero ในบางสิ่ง หรือว่ามันจะกลายเป็น new normal ให้เรา ในบางเรื่องเลยหรือเปล่าสำหรับสำหรับบริษัท
ใช่ใช่คือเห็นด้วยว่ายิ่งถ้าลากยาวเมื่อไหร่คือยิ่งแบบว่าสร้าง new normal แบบเช่นแบบพฤติกรรมทำงานที่บ้านคือเหมือนนะคะว่าต่อไปคือถ้าไม่จำเป็นก็อาจจะไม่ได้เข้าออฟฟิศกันอีกแล้วอะไรเนี้ยยกเว้นคือ คือถึงแม้ว่าผู้ป่วยจะน้อยลงแต่อาจจะมีบางงานบาง หรือบางตำแหน่งที่แบบเออไม่ต้องเข้าออฟฟิศบ่อยๆก็ได้แล้วก็เรื่อง เรื่องของวัฒนธรรมการประชุมคิดว่า คิดว่าหลังโควิด สิบเก้า นี่วัฒนธรรมการประชุมน่าน่าจะเปลี่ยนไปเยอะมากแต่เก่าคือ ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆเราก็จะได้เคยยินเรื่องแบบอะไรอะนินทากันว่าเนี่ยประชุมอีกแล้วอะไรแบบเนี้ยทุกคนจะมองมองเห็นแล้วว่าตั้งแต่เกิดโควิด สิบเก้า คือ อะไรอะการประชุมมันไม่ได้เกิด efficiency ใดๆด้วยซ้ำอะไรแบบเนี้ย ก็ก็อาจจะทำให้แบบอย่างวัฒนธรรมที่เน้นการประชุม บ่อยๆแล้วแบบไม่ได้อะไรขึ้นมาก็อาจจะลดลดหายไป
เรื่องนี้ก็ก็เห็นด้วยกับเมธคุงนะว่า ต่อไปการไปออฟฟิศมันอาจจะลดลดบทบาทลงเรียกว่าก็ต่อไปทุกบริษัทอาจจะเหลือครับทำงานสักสัปดาห์ละสี่หรือสามวันแต่ว่ามีอีก หนึ่งถึงสอง วันที่ ทำงานจากที่บ้านได้หรืออาจจะอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะคือไม่รู้ก็ลองลองรอดูกันดูว่ามันจะมีเกิดเขาเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่า new normal เกิดขึ้นยังไงหรือเปล่าอ่ะเราไปข้อสี่กันต่อเลยไหมครับ
อ่าข้อสี่ก็คือ คิดใหม่ทำใหม่ ว่าแบบธุรกิจหลังจากนี้เรา เราจะต้องทำยังไง ก็คือ McKinsey ก็จะเน้นว่า อะไรอะว่าสิ่งเดิมๆกับสิ่งใหม่ๆจะเป็นยังไงอย่างเช่น เรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้ออย่างเงี้ยก็คือ มันส่งผลต่อ เรื่องสาธารณสุขเรื่องของเศรษฐกิจไปทั่วแบบทั่วทั่วทั้งทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลก แล้วเรื่องสำคัญก็คือว่า เรื่องที่เป็นแบบว่าเนี่ยหลังจากเนี้ยก็คือสิ่งที่วัดกันจริงๆก็คือว่าเรื่องของความรวดเร็วแล้วก็ความมีประสิทธิภาพในการจัดการของแต่ละประเทศว่าสอบผ่านหรือไม่สอบผ่านในการรับมือ ทั้งเชื้อไวรัสแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศต่างๆหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ทางด้านเศรษฐกิจต่างๆซึ่งมันจะ มันจะยึดโยงไปไปในหลายๆเรื่องเหมือนกัน แล้วก็ ข้อที่สองก็คือเรื่องของพฤติกรรมของลูกค้าที่เปลี่ยนไปอ่ะลูกค้าจะปรับตัวได้ไวขึ้นถ้าเกิดถ้าเกิดหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปแล้วคือ พฤติกรรมลูกค้าเราจะเห็นอ่ะอย่างอย่างง่ายๆก็คือว่าอย่างกรณีในไทยอ่ะโดยเฉพาะคนกรุงเทพอ่ะจะชอบไปทานข้าวตามร้านอาหารใช่ป่ะแต่คราวนี้ก็คือว่า
อืม
พฤติกรรมอ่ะ คนกรุงเทพอาจจะสั่ง Delivery มากขึ้น พยายามแบบ เอ่อเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองในช่วงที่ ที่เรายังแบบว่าหาทางรักษา โควิด สิบเก้า ยังไม่ได้ซึ่ง ถ้าสมมติเราเชื่อว่าแบบอะไรอะไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ดอะก็คือ พฤติกรรมมนุษย์อะอาจจะโดนเปลี่ยนไปเลยเพราะมันมันใช้เวลายาวกว่านั้นแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องปกติไปเลยเช่นที่เราบอกว่าแต่เก่าคือกินอาหารตามห้างแต่ปรับไปใหม่ก็คืออาจจะเป็นแบบสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่แล้วนั่งกินกันแบบ ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากอาจจะแบบชวนเพื่อนมากินที่บ้านมากกว่าเพราะปลอดภัยมากกว่า
อืม
แล้วก็ เรื่องที่สามก็คือว่า เออ แต่เก่าคือเราเราเห็นว่าโรงพยาบาลเป็นศูนย์กลางของการรักษา แบบในช่วงเกิดการแพร่ระบาดแต่ หลังจากเนี้ยก็อาจจะ หลังจากโควิด สิบเก้า เนี่ย McKinsey ก็คือให้มุมมองว่าเราอาจจะ หาวิธีแบบโมเดลใหม่ๆในการแบบ รักษาทำยังไงให้แบบรักษาได้ไวที่สุดอาจจะใช้แบบ เรื่องของ telemedicine เรื่องของ เอ ไอ หรือว่าเรื่องการมอนิเตอร์ด้านสุขด้าน ด้านแบบอ่ะอย่างเช่นเดี๋ยวนี้คือเราเดินตามห้างอาจจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิต่อไปเราอาจจะคิดค้นอะไรบางอย่างขึ้นมาก็ได้ซึ่ง จะทำให้ เอ่อ ทุกอย่างมันเปลี่ยนโฉมไปว่าเราจะรับมือกับการแพร่ระบาด อย่างนี้ได้ไงคือเหมือนนะคะว่า ย้อนกลับไปตอน ตอนแรกที่บอกว่าโรงพยาบาลเป็นศูนย์กลางแต่มันกลายเป็นว่ามันทำให้เพิ่มภาระของ หมอหรือว่าของคนอื่นกลายว่าการสกรีนชั้นแรกเราทำไงให้แบบว่าสกรีนได้ไวที่สุดเพื่อที่ขั้นต่อไปอ่ะ หมอจะได้แบบว่ารักษาได้ได้ฉับไวหรือเอาคนที่ไม่ได้เป็นอ่ะออกไป คนที่แบบมีอาการปกติ
อันนี้ก็คือเหมือนที่เมธบอกว่าเราอาจจะเห็นเครื่องมือหรืออุปกรณ์ในการวัดที่ให้ผลที่เที่ยงตรง
ประมาณ
แล้วก็สามารถเขาเรียกไงมีราคาที่ไม่สูงนัก ราคาราคาที่ทุกคนเข้าถึงได้ แล้วก็กระจายไปได้แบบทุกบ้านอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าแทนที่เราจะต้องไปรวมตัวอยู่ที่โรงพยาบาล มันก็เป็นภาระของทั้งหมอและพยาบาล แล้วก็สถานที่ที่มันอาจจะ ไม่รองรับจำนวนคนมากๆ ดังนั้นถ้าเราสามารถรู้จากที่บ้านได้ว่าเราไม่จำเป็นต้องไป อย่างน้อยมันก็ดีกว่า
แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือว่าเรื่องของการดำเนินธุรกิจหลังจากเนี้ยก็คือว่า เอ่ออันนี้ไม่ใช่ของ McKinsey นะแต่ไปอ่านเจอมาก็คือหลังจากเนี้ยคืออีกเรื่องนึงที่ผู้ประกอบการต้องต้องรู้ก็คือว่า ถ้า เอ่อเราอาจจะต้องมาประเมินความเสี่ยงแบบธุรกิจครั้งใหม่ ที่สุดแบบว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ว่าประเมินว่าความเสี่ยงของธุรกิจอ่ะ มันตั้งแต่แบบ โควิด สิบเก้า เงี้ยมันทำให้ความเสี่ยงในด้านธุรกิจหลายๆอย่างพังทลายไปหมดสิ่งที่เราบอกว่า ไม่คาดคิดก็คือมันก็เกิดขึ้นแล้วอย่างเช่นโควิด สิบเก้า แล้วมันก็ทำให้แบบหลายๆธุรกิจก็ประสบปัญหาทันที อีกเรื่องนึงที่จะเน้นก็คือว่าที่บอกไปตอนแรกเราคิดว่าในอนาคตที่จะเป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของ เอ่อกระแสเงินสดที่ที่เป็นเรื่องสำคัญมากต่อไปในอนาคตว่า บริษัทอาจจะต้องเก็บกระแสเงินสดไว้เพื่อป้องกัน ป้องกันความเสี่ยงที่ เอ่อเหมือนโควิดเกิดขึ้นมาด้วยก็คือว่า บริษัทต้องเก็บตังค์เยอะขึ้น
อ๋อ
เพราะว่า เพื่อกัน กันบริษัทช็อกเกิดช็อกขึ้นมาแบบว่า หลังจากเกิด เกิดเหมือนกรณีโควิด สิ่งที่เราจะเห็นหลังจากนี้อีกเรื่องนึงก็คือ เอ่อธุรกิจที่อ่อนแอจะจะตายไปเยอะมาก แล้วเราจะได้เห็นว่าแบบ หลายธุรกิจก็เริ่มเริ่มแบบมองหาลู่ทางที่จะแบบควบรวมกิจการด้วยกันอะไรอย่างเช่นแบบ ธุรกิจ สายการบินอาจจะแบบรับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลแต่แต่ในหลายๆแห่งก็อาจจะเห็นว่ามีการซื้อกิจการซึ่งกันและกันอะไรเนี้ยซึ่งในช่วงนี้เราอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เพราะว่าแบบ เออฝุ่นมันก็ยังตลบอะแต่แต่ที่แน่ๆคือว่าหลังจากเนี้ยเราจะได้เห็นว่าแบบมีการควบรวมกิจการหรือการแบบ ฟื้นฟูโครงสร้างของบริษัท อะไรประมาณนี้ด้วย
คือเรียกว่าถ้าแยกอยู่คนเดียวแล้วมันลำบากเนี่ย บางที รวมกันโดยคนที่ใหญ่กว่าใช่ไหมคนที่แข็งแรงกว่าเขาก็ มาซื้อบริษัทเล็กๆน้อยๆไปดีกว่าเพราะว่า เออดีดีกว่าปล่อยให้มันล่มสลายไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือคิดว่า อ่าอันนี้มันอาจจะเป็นแนว management หน่อยก็คือ structure องค์กรอาจจะต้อง lean ขึ้นกว่าเดิมเยอะหลังจากเรื่องของโควิด สิบเก้า
ยังไงครับ
ก็คือโครงสร้างองค์กรที่ที่แบบมันยังไงอะมันไฮรักีคือแบบว่ามันมีมีขั้นหลายขั้นเหลือเกินอะไรแบบเนี้ยอาจจะกลับมาทำให้มันราบเรียบกว่าเดิมเพราะว่าเวลาสั่งการจะได้ไวกว่าเดิมเพราะว่า อย่างที่เราเห็นว่าโควิด สิบเก้า อ่ะมันทำให้ระบบไฮรักีในด้าน management อ่ะมันค่อนข้าง ค่อนข้างสั่งการลำบากอะยิ่งแบบว่า อะไรอะพนักงานต้องแบบทำงานที่บ้านมันยิ่งสั่งกันหลายทอดมันกลายเป็นว่ามันเสียแบบประสิทธิภาพในการทำงานและประสิทธิภาพในการบริหารลงด้วย
คือถ้าเกิดพูดคำว่าองค์กรที่มีความเป็น hierarchy เนี่ยถ้าคุณผู้ฟังนึกภาพอ่ะก็คือเหมือน waterfall อ่ะก็คือน้ำน้ำตกมันตกลงมาเป็นชั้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 น มีมีเขาเรียกว่ามีหัวหน้ามีรองหัวหน้ามีผู้อำนวยการมี อะไรอ่ะมันมีหลายขั้นตอนมากทำให้งานมันช้าใช่ไหมดังนั้นรูปแบบขององค์กรมันอาจจะต้อง lean ก็ในความหมายไม่คุ้มก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆจะเป็น flat organization มากขึ้นใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง ก็เลยคิดว่าเราอาจจะได้เห็นองค์กรมากลับมาแฟลตอีกอีกรอบในช่วงหลังจากนี้เพราะว่าเพื่อที่จะได้แบบ อะไรอะประกอบได้ธุรกิจได้เร็วยิ่งขึ้นเพราะว่าเห็นแล้วว่าการที่องค์กรไม่ลีนอะมัน มันกลายเป็นว่าเผลอๆทำให้ธุรกิจตัวเองแบบ ล่มสลายไปด้วยซ้ำนี่ก็คือแบบว่า เป็นสี่ข้อที่เป็นข้อมูลจาก McKinsey แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือว่าก็ไปหาหามาเติมๆมาว่าแบบ เนี่ยผู้ประกอบการควรจะประกอบเอ่อควรจะรับมือยังไงในช่วงโควิด สิบเก้า ช่วงนี้ ก็ ก็ถ้าหากว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจแล้วก็แบบประเด็นไหนที่เกี่ยวข้องกับโควิดที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจช่วงนี้ก็จะหา อะไรอะประเด็นน่าสนใจแล้วก็เรื่องเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากแล้วกันในช่วงโควิดเผื่อแบบผู้ประกอบการจะได้ใช้แล้วก็ เออขออภัยด้วยถ้าบอกว่าอัดช่วงนี้มันอัดกันคนที่บ้านไม่อัดกันที่สตูดิโอก็ ก็เราจะพัฒนาให้ดีขึ้นครับก็ขอบคุณครับเราไว้รับ รับฟังตอนหน้ากันใหม่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Brand Inside Podcast. It's what you're listening to.